แฟนคลับไทยแห่คอมเมนต์ คอมเมนต์ถล่มน้องมะม่วงภรรยาอ้วนรังสิต แนะนำแบบนี้คือทางออก จากประเด็นที่อ้วนรังสิต ศิรนานนท์ออกมาเผยเรื่องราวที่ทำช็อกตามๆกัน ว่าตนและภรรยาชาวเกาหลี มะม่วง ทะเลาะกันหนักไล่กลับประเทศ จนภรรยาหอบลูกหนีกลับเกาหลีจริงๆ หนุ่มอ้วนก็ประกาศง้อภรรยาและขอโทษออกสื่อตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดพบว่าชาวเน็ตอดใจไม่ไหว แห่เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของสาวมะม่วง แอท บาวคัส ที่บอกตรงกันให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เช่น ฟังคลิปคุณอ้วนแล้วร้องไห้เลยค่ะ ขอให้กลับมาคืนดีกันเร็วๆนะคะ คุณอ้วนสำนึกผิดแล้วให้โอกาสเขาเถอะค่ะ เพื่อครอบครัว เพื่อน้องโรฮา ติดตาม YouTube Fat Mango ตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี ปัจจุบัน รักครอบครัวนี้ค่ะ คุณมะม่วงคือคนไทยคนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี คิดถึงครอบครัวคุณนะคะ ขอให้ครอบครัวมะม่วงกลับมาพร้อมหน้ากันไวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ปรับความเข้าใจกันเพื่อเจ้าหนูโรฮา มะม่วงให้อภัยคุณอ้วนด้วยนะ เขาสำนึกผิดแล้ว ชอบคู่นี้นะ น่ารักทั้งครอบครัว เป็นเรื่องปกติ ลิ้นกับฟันเดี๋ยวก็คืนดีกันค่ะ มะม่วงรักคุณอ้วนมากค่ะ แค่น้อยใจ พอเย็นลงก็ดีกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ กลับมาคืนดีกันเร็วๆนะคะ ขอให้กลับมาคืนดีกันเร็วๆ